หลายท้องที่ในเมืองไทยได้พบศิลปะโบราณวัตถุในพระพุทธศาสนา เช่น พระพิมพ์ สถูปจำลอง ธรรมจักร และแผ่นอิฐ จารึกข้อความอย่างเดียวกัน ด้วยรูปอักษรโบราณที่แพร่จากอินเดียเข้ามาเมื่อกว่าพันปีก่อนเรียกว่า อักษรสมัยปัลลวะและหลังปัลลวะ ที่น่าศึกษาอย่างยิ่งคือ จารึกคาถาเป็นภาษาบาลี เรียกโดยย่อว่าคาถาเยธรรมา มีทั้งอย่างย่อและอย่างเต็ม ผู้เชี่ยวชาญด้านจารึกและท่านผู้รู้อธิบายว่า คาถานี้เป็นปฏิจจสมุปบาทและอริยสัจสี่บอกไว้เพื่อให้เล่าเรียนสวดมนต์ภาวนา จะมีอานิสงส์คุณในปัจจุบันและอนาคต เป็นหลักฐานว่าพระพุทธศาสนาได้แพร่มาถึงแล้วนานนับพันปี กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย